นี่เป็นภาพไร่องุ่นนุสราตั้งอยู่บนถนนสายมหาสารคามโกสุมพิสัยบ้านอุปราชตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามที่เปิดให้ประชาชนได้เข้ามาเยี่ยมชมสวนองุ่นพร้อมกับมีร้านกาแฟเล็กๆที่เปิดให้บริการลูกค้าได้นั่งพักดื่มกาแฟไปด้วยหรือจะเดินจิบกาแฟถ่ายภาพเซลฟี่กับพวงองุ่นก็ได้เช่นกันโดยคุณนุสราศรีนนทันเจ้าของไร่องุ่นบอกว่าเหตุผลที่ตนเองทำสวนองุ่นควบคู่กับการเปิดร้านขายกาแฟเนื่องจากเดิมตนเองพร้อมสามีทำงานโรงงานมาก่อนและมีแนวความคิดที่อยากกลับมาทำงานที่บ้านแบบอิสระจึงได้นำเงินเก็บส่วนหนึ่งมาทำการถมที่เพื่อทำการเกษตรและศึกษาการปลูกพืชหลายชนิดจนเกิดความสนใจที่จะปลูกองุ่นเนื่องจากภาคอีสานปลูกองุ่นได้ผลยากและมีความท้าทายมากจึงได้ตัดสินใจทดลองปลูกองุ่นพร้อมกับศึกษาวิธีการปลูกลองผิดลองถูกจนประสบผลสำเร็จอย่างที่เห็นสำหรับองุ่นที่ตนเองปลูกไว้ภายในไร่มีทั้งหมดห้าสายพันธุ์ได้แก่ องุ่นเขียวไซมัสแคท พันธุ์บิวตี้ซิเลตแบ็กโอปอลลุดเพเลตและก็วิเรสโดยเริ่มแรกปลูกไว้ประมาณสามสิบต้นปัจจุบันมีจำนวนทั้งหมดกว่าสี่สิบต้นพร้อมกับมีการขยายพันธุ์เพิ่มพื้นที่ปลูกมากขึ้นโดยคุณนุสราบอกต่อไปอีกว่าองุ่นเป็นพืชที่ปลูกง่ายแต่ดูแลยากต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเริ่มตั้งแต่การทำโรงเรือนจะต้องเป็นโรงเรือนแบบปิดมีผ้ามุ้งคลุมเพื่อป้องกันแมลงมารบกวนอีกอย่างองุ่นที่ปลูกภายในสวนแห่งนี้เป็นองุ่นปลอดสารพิษปลูกด้วยระบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีส่วนการบำรุงก็จะบำรุงด้วยปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักที่ทำการหมักเองและการให้น้ำจะต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอและการปลูกควรมีระยะห่างกันพอสมควรเพื่อให้องุ่นได้แตกแขนงทอดเครือได้ดีส่วนค้างองุ่นก็นำลวดมาขึงเป็นราวเพื่อให้องุ่นนั้นได้เลื้อยและก็ทอดเครือไปตามเส้นลวดเพื่อให้ง่ายสะดวกในการดูแลรักษากิ่งและการเก็บผลผลิตใช้เวลาในการดูแลบำรุงรักษาประมาณหนึ่งปีองุ่นก็เริ่มให้ผลผลิตได้แล้วส่วนการจำหน่ายภายในสวนแห่งนี้ มีทั้งแบบจำหน่ายทางออนไลน์และตัดจำหน่ายแบบพวงสดๆโดยให้ลูกค้าได้ทดลองชิมก่อนและก็เลือกตัดเอาพวงที่ชอบตามความต้องการของลูกค้าได้เลยซึ่งขายในราคากิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทพร้อมจำหน่ายกิ่งพันธุ์องุ่นควบคู่กับการขายลูกองุ่นไปด้วยซึ่งการปลูกองุ่นถือว่าให้ผลผลิตที่คุ้มค่าที่ลงทุนลงแรงไป เนื่องจากขายได้ราคาดี ลูกค้าต่างก็ติดอกติดใจในรสชาติที่หวานกรอบ แถมเป็นองุ่นปลอดสารเคมี จึงทำให้ผู้บริโภคต่างก็มั่นใจ เชื่อมั่นในสินค้าและก็กลับมาอุดหนุนซื้อใหม่อย่างต่อเนื่องครับ
ขายองุ่น
เอาคิดจั่งใดจั่งได้ปลูกบักองุ่นกับ อั่น เฮ็ดร้านกาแฟนำกันนี่ครับเนี่ย
ไอ้แฟนแม่เขาเจ้าแบบเฮ็ดงานอยู่โรงงานเขาเจ้าอยากกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
แล้วก็เลยไปศึกษาการปลูกองุ่นตอนแรกก็ศึกษามาทุกอย่างนั่นแหละว่าสิปลูกอิหยังดีเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยทดลองปลูกองุ่นมันก็น่าเพราะว่าภาคอีสานบ้านเรามันปลูกบ่ได้ปลูกยาก
ครับ
ก็เลยบอกว่าเออองุ่นมันท้าทายดี
อืม
ลองหันมาปลูกดูปลูกเพิ่นก็โอเคเพิ่นก็เริ่มแบบสำเร็จเริ่มเฮ็ดมาขายได้สองสามงวดแล้วลูก
ครับ ครับเอา
ค่ะ
เอาเริ่มแรกที่แรกมาปลูกองุ่นนี่ เรามีการเฮ็ด
เอาคร่าว
เฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดหยังก่อนบ่หรือจั่งใด
ๆแม่นลูกแม่นเฮ็ดโรงเรือนก่อนเฮ็ดโรงเรือนแล้วเราก็เอาเตรียมดินขุดเป็นตู้เย็นดินเป็นหลุมเพื่อให้องุ่นมันลงไปแบบเอาขี้งัวอิหยังโรยโรย
อืม ครับ อ๋อคือ
โรยก่อน
คืออยู่นี่ คืออยู่นี่เป็นองุ่นปลอดสารพิษ
แม่นลูกแม่น
อ๋อ ครับ มีการคลุม เอาผ้าอิหยังมาคลุมอิหยัง
แม่น
เพื่อ เพื่อหยังครับแม่
กลางแมลงลูก
อ๋อ
เพราะว่าเพราะมันปลอดสารปลอดสารอยู่แล้ว
อ๋อ
เอ่อกันแมลงพวกกินูนพวกอิหยังเนี่ยมากัดกินใบจังซี้นะลูก
ก็ อ๋อ
ค่ะ
ครับ ก็คือกันพวกแมลง พวกแมลงวันอิหยังต่างต่าง
แม่นแม่นแมลงวันทองพวกเนี้ยลูกอย่างแมงกินูนจังซี้
อ๋อ ครับ ครับ ดู ดูแลง่ายบ่ครับปลูกองุ่น
โอ้ปลูกง่ายแต่ดูแลยากลูก
ดูแลยากติ
ยากอีหลีแม่บอกตรงว่ามันยากมาก
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืม ก็ ก็คืออยู่นี่เราเน้นปลูกแบบอินทรีย์มันก็เลยยากจักหน่อยเนาะ
แม่น แม่นลูกแม่นเพราะว่าเราบ่ได้พ่นสารพิษไงบ่ได้พวกนี้เราให้แต่เราฮอร์โมน
อืมครับ ครับเริ่มแรกเอามาปลูกนี่ปลูกหลายปานใดครับแม่
ค่ะ ปลูกอยู่ประมาณจักต้นเนาะแม่
ลงนี่ลงลงนั่น
สามสิบกว่าต้นได้มั้งลูกประมาณนั้นค่ะ
สามสิบต้นแต่ปัจจุบันนี้เท่าใดครับประมาณ
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
ประมาณนั้นล่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันต้องใช้พื้นที่แบบ
อืม
ห่างแหน่แต่ละต้น
ครับ อ๋อ ครับ พื้น พื้นที่ในการปลูกนี่ประมาณเท่าใดครับ
ไร่กว่าๆหรือเปล่า
ไร่กว่ากว่า เราปลูกนี่มี มีจักสายพันธุ์ครับอยู่นี่ มี มีสายพันธุ์
ไซมัส บิวตี้แบล็คโอปอแล้วก็บิ๊กฟอเรส
สี่
สี่แล้วก็อีกอันหนึ่งกำลังลงอยู่หม้องอันแม่สิเฮ็ดอันหม้องอันไว้กินกาแฟเวทเลส
ครับ อืม
ค่ะมันก็หาสายพันธุ์
ห้าสายพันธุ์
แม่นค่ะ
แต่ แต่เดี๋ยวนี้ออก ออกหน่วยนี่จักสายพันธุ์
ออกหน่วยบิ๊กฟอเรสบิวตี้แบล็คโอปอ
สอง สาม
สามค่ะ
สาม
ค่ะ
เป็น เป็นองุ่นไร้เมล็ดหมดบ่
แม่นลูกแม่น
อ๋อ
องุ่นเขียวนี่ไซมัสแคท
ครับ
กับไอ้บิ๊กฟอเรส
ครับ
องุ่นดำนี่คือบิวตี้กับแบล็คโอปอลูก
ก็ ก็คืออยู่นี่เรา เราจำหน่ายจั่งใด
สมมุติว่ามี มีออกลูกออกอิหยังปุ๊บแม่สิโพสต์ไปในเพจของแม่แม่สิตั้งเพจของแม่
ครับ
เพจไร่องุ่นนุสราแม่สิตั้งโพสต์บอกว่ามื้อนี้เดือนนี้เก็บได้ประมาณเนี้ยลูกเขาก็สิทยอยเขามาตัดกัน
อ๋อ เขา เขามา เขามาตัดเอา
ตัดอยู่ในสวนนี่ตัดในสวนเลยค่ะ
อ๋อสด ๆ เลยสามารถเลือกได้พร้อม
ค่ะ เลือกได้ก่อนค่ะ
อืม
คันบ่ถูกใจก็บ่ชิมบ่ถูกใจก็บ่ต้องเอา
อ๋อ ก็ ก็คือชิมก่อนแล้วก็เลือกตัดได้เลย
ค่ะ ค่ะก็มาถ่ายรูปฟรีอิหยังได้หมดค่ะบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอิหยัง
อ๋อครับ อืมครับ เอา เราขายจั่งใดครับ
ไอ้พันธุ์เขียวเนี่ยโลสองร้อยห้าสิบลูก
สองร้อยห้าสิบครับ
ค่ะพันธุ์ไอ้พันธุ์ดำเนี่ยโลสองร้อย
สองร้อย
ค่ะแต่มันมีอีกพันธุ์หนึ่งอยู่ริมสุดอ่ะพันธุ์นั้นสิขายแพงที่สุดไอ้ไส้มัดแคทมันโลสามร้อย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ค่ะลูกเขาจะใหญ่กว่านี้
อืม เห็นว่าอยู่นี่เรามีการขายกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์นำ
แม่นค่ะมีกิ่งพันธุ์นำค่ะอยู่ใน
มีมี มีกิ่งพันธุ์หยังแหน่ครับ
ไอ้ไส้มัดแคท
ครับ
บิวตี้แล้วก็แบล็กโอปอค่ะ
ครับ
สามสายพันธุ์
ครับขายจั่งใดครับ
กำลังเพาะ ไอ้ไส้มัดตัวละสามร้อยห้าสิบแต่ว่าคันมารับอยู่ในสวนนี่ก็สามสามร้อย
สามร้อย
คันมาเอาอยู่ในสวนไอ้บิวตี้กับแบล็กโอปอตัวละสองร้อยคันมารับอยู่ในสวนก็ร้อยห้าสิบ
อ๋อครับ
ค่ะ
อืม ครับ
ตัวละร้อยห้าสิบ
ครับ ถือ ถือ ถือว่าดีบ่ครับ การปลูก ปลูกองุ่นของภาคอีสานเรานี่
แม่ก็ว่าดีนะเพราะว่ามัน
ครับ
มันบ่บ่มีนำแหละมันปลูกยากนำแหละ
ปลูกยากนำ
จ้ามันยังบ่ค่อยแบบมันบ่คือพวกเงาะพวกมะม่วงพวกอิหยังมันบ่ลูก
ครับ อืม ครับ
มันดูแลยากมากอีหลี
อืม ครับ
ให้น้ำหลายนะเอิ้นลูกก็แตกให้น้ำน้อยลูกก็เหี่ยว
ครับ
ให้แบบเราต้องเบิ่งเขาตลอดเวลาน่ะค่ะ
ครับ
เด็ดยอดเด็ดหยังเขาเพื่อเขาคันยอดกิ่งแขนงมันขึ้นเราก็ต้องเด็ดออกคันบ่เด็ดออกเขาก็ไปเลี้ยงพวกยอดพวกหยังบ่ทันจั่งซี้นะ
อืม ลูกก็สิบ่ใหญ่
แม่นค่ะแม่น
อ๋อ ครับ ถือว่าคุ้มค่าบ่ที่ลงทุนไปแม่
ก็ถือว่าคุ้มค่าบ่แม่ก็ว่าก็โอเคอยู่แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ได้ทุนดอกลูก
ครับ ครับ
แม่ก็เพิ่งได้ปลูกได้สองปี
สองปี
สามสามปีนี่เพิ่งให้ผลผลิตแม่น
อ๋อย่าง ย่างเข้าปีที่สามแล้ว
แม่น
ครับ เอาลูกค้าที่ ที่เข้ามาชมในสวนแล้วก็ซื้อไปรับประทาน เขาเจ้าติดอกติดใจในรสชาติจั่งใดของ
เขาเจ้าบอกว่าหวานกรอบ
หวานกรอบ
แม่นค่ะเขาเจ้าติดใจทุกคนพวกที่ว่าลูกค้าเก่าๆอะเขาเจ้าเคยมาซื้ออะเขาเจ้าสิเข้ามาติดตามทางเพจ
อืม ครับ ครับ
ค่ะเขาเจ้าสิเข้ามาซื้อตลอดเมื่อวานนี่ก็มาตั้งหลายคนมาตั้งหลายรอบเมื่อวาน ตอนแลงห้าหกโมงอะลูก
อ๋อ ครับ ก็ ก็คือตอนนี้ผลผลิตสามารถเก็บออกจำหน่ายได้แล้ว
แม่นค่ะแม่น
ครับ อ๋อ ครับเอาหาก
ทยอยเอาออกได้แล้ว
หากมีผู้สนใจได้อยากได้กิ่งพันธุ์ อยากได้องุ่นนี่สามารถสั่งจองทางใดได้ครับแม่
สั่งจองทางเพจเข้าไปในเพจไอ้กลุ่มไอ้ไอ้องุ่นของแฟนน่ะค่ะ
ครับ
องุ่นมหาสารคามอะค่ะเข้าไปติดตามทางเพจก็ไร่องุ่นนุสรานำค่ะ
ครับ อ๋อ ไร่อนุสรา
ค่ะ
ครับ หรือ หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ใดครับ
ไอ้ของแฟนก็ได้ค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
หกสองหก
ครับ
แปดเจ็ดห้าเจ็ดค่ะ
ครับ หรือหรือเราอยากมาชมสวนแบบเป็นๆแบบสดๆแบบเห็นกับตานี่
ค่ะ
สามารถเดินทางมาชมสวนได้ที่สถานที่ตั้งอยู่ไสครับ
บ้านโนนตาลค่ะติดโรงเรียนบ้านอุปราช
ครับ ครับ
ค่ะตำบลท่าสองคอน
ครับ
อำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ
ครับ